เฮ้ยทำไมงานสมัยนี้มันหายากจัง ถึงแม้จะไม่มีงานแต่อย่างน้อยก็มีเพื่อนอยู่ เฮ้ย ไอ้หยก คนอื่นล่ะ
นุกไม่สบาย ส่วนกีตาร์ก็ลางานไม่ได้
อ้าวเหรอ เมื่อกี้วันก็เพิ่งโทรมาบอกฉันว่ามีประชุมด่วน คงเลิกดึกเลย
เฮ้ย คนนู้นก็ติดงาน คนนี้ก็ติดงาน อุตส่าห์นัดกันไว้แล้วแท้
เฮ้ย เอาเถอะนะอย่างน้อยพวกเราก็ได้เจอกัน นัดมากินเลี้ยง enjoy กันดีกว่านะแก
ทำมาเป็นพูดเถอะ มีแต่คนตกงาน แล้วเราจะหา connection จากไหน
ๆไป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 ไหนๆก็มาแล้ว รีบเข้าไปกินกันดีกว่า ฉันหิว อีหน้าร้านอาหารหรูมีขอทานด้วยเหรอเนี่ย
นั่นสิ คนดูแลไปไหนหมด ปล่อยให้เข้ามาได้ไง
อีเหม็นก็เหม็น
เฮ้ย นี่มันปีเตอร์นี่
ใช่จริงๆด้วย
โอ๊ะ
โยกไอ้วา บังเอิญจังเลยมาทำอะไรที่นี่พวกแกเป็นไงบ้างสบายดีกันไหม
อย่ามาใกล้ฉัน
ทำไมล่ะฉันแค่คิดถึงเพื่อนๆเอง
ใครเพื่อนแก ระวังปากตัวเองหน่อยนะ เดี๋ยวใครมาได้ยินเข้า เขาจะหาว่าฉันมีเพื่อนเป็นคนเก็บขยะ
คนเก็บขยะมันยังหรูไปสภาพแบบมันเขาเรียกว่าขอทานชัด
นี่ พวกแกใจเย็นๆก่อนสิ ไม่เห็นต้องทำท่าทีรังเกียจกันเลย
โอ๊ย อย่ามาแอบโลกสวยได้ปะ ดูสารรูปมันสิเนี่ย อย่างกับคนไปตกน้ำเน่ามา แค่เห็นฉันก็ขนลุกแล้ว
แต่ว่า
แต่อะไร แกนี่มันซื่อบื้อตั้งแต่ตอนเรียนยันโตจริงๆเลยกินบ้างนะป่าไม่ใช่กินแต่เศษอาหารแบบมัน
ไม่เป็นไรหรอกวา สภาพฉันตอนนี้ คงไม่มีใครอยากคบเท่าไหร่
รู้ตัวก็ดีนี่ก็ว่าอยู่ไม่เห็นส่งข่าวมาที่แท้ก็มาเป็นขยะเดินได้อยู่นี่นี่เอง
ไปกันเถอะแก ฉันเหม็นจนจะอ้วกอยู่แล้ว ขืนอยู่ต่ออีกหน่อย ฉันว่าฉันคงกินอะไรไม่ลงแน่
ป่ะฉันก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เร็วสิเยวา
อี หืมฉันกลับบ้านไปจะอาบน้ำ10 รอบเลย ดีนะที่แกห้ามเอาไว้ มันเลยไม่มาโดนตัวฉัน
แกอย่าไปพูดถึงได้ไหม
แล้วยี่วามันหายหัวไปไหนของมันเนี่ย ถ้ายังไม่มา ฉันจะสั่งก่อนแล้วนะ
ไม่ต้องไปสนใจคำพูดพวกนั้นหรอกนะปีเตอร์ ไอ้กับหยกเขาคงแค่ตกใจน่ะ
ฉันไม่โกรธพวกเขาหรอกนะฉันเข้าใจ
เป็นอะไร หิวเหรอ
ใช่ฉันไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
น่าจะหิวแย่เลย งั้นนายเข้าไปกินข้าวกับพวกฉันสิ
จะดีเหรอฉันไม่มีตังค์เลยนะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง มาด้วยกันเถอะนะนานๆพวกเราจะได้เจอกันที
เออ แต่
ไม่ต้องตรงไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นแหละ ไปกันเร็ว ไป ไปเถอะนะ
เมื่อกี้แกสั่งอะไรไปบ้างนะ
ฉันก็สั่งไปหมดนั่นแหละ
ดีฉันจะได้กินให้หนำใจเลย
เดี๋ยวนั่งก่อนนะปีเตอร์ อยากกินอะไรก็สั่งได้เลย
นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยวะเอามันเข้าไปในร้านทำไม
ก็ ปีเตอร์เขายังไม่ได้กินอะไรเลย ให้เขาเข้ามานั่งกินข้างในเถอะ เดี๋ยวฉันจ่ายส่วนของเขาเอง
ไม่ได้ นี่มันที่สำหรับคนปกติเขากินกันไม่ใช่ที่สำหรับขอทานอย่างมัน
อ๋อแล้วก็ อาหารที่ฉันกำลังสั่งมาข้าวเม็ดเดียวแกก็ห้ามแตะถึงต่อให้ตกพื้นแกก็ไม่มีสิทธิ์กิน
นี่พวกแกทำแบบนี้ทำไม ปีเตอร์เขาก็เป็นเพื่อนพวกเรานะ
เพื่อนแกคนเดียวนะสิใช้สมองคิดซะบ้างว่าถ้าคนอื่นเขามาเห็นขอทานร่วมโต๊ะภาพลักษณ์ของพวกฉันมันจะเป็นยังไง
แกเองก็เหมือนกัน เก็บขยะกินก็ดีอยู่แล้ว ดันไม่เตรียมกะลาหัวสะเอะเข้ามาในร้านอาหาร ฉันว่านะ แกกลับไปกินเศษอาหารเหลือๆในถังขยะหน้าร้านนั่นแหละเหมาะแล้ว
นี่มันไม่แรงไปหน่อยเหรอพวกแก
ไม่เป็นไรหรอกวะ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะ แต่ฉันว่า ฉันไปข้างนอกดีกว่า
ไปเลย ชิวๆไปนั่งรอหน้าร้าน รอของเหลือจากพวกฉัน
หรือว่าถ้าอยากกินจริงๆก็มานั่งรอใต้โต๊ะนี่รอพวกฉันกินเสร็จเหลือเศษอาหารแล้วแกค่อยกิน
ฉันว่าอย่าเลยโยก เอาไปให้หมามันกิน ยังมีประโยชน์สักกว่า
เดี๋ยวก่อนปีเตอร์ นายอยากกินอะไรสั่งได้เลยนะ เดี๋ยวฉันออกไปกินข้างนอกด้วย
เอาเข้าไปแม่นางฟ้ามาโปรดยาจกระวังเถอะเดี๋ยววันหนึ่งนางฟ้าอาจจะไปคุยขยะตามเพื่อนมันก็ได้
ไปกันเถอะปีเตอร์ อยากกินอะไร เดี๋ยวบอกพนักงานเขาเลยนะ
สาธุขอให้รอบนี้ลูกช้างได้งานจริงๆทีเถิด ไม่อย่างนั้นลูกช้างหมดตัวแน่
เมื่อไหร่เลขาเขาจะเรียกพวกเราสักทีเนี่ย
นั่นสิ เดี๋ยวก็คงมาละมั้ง
นั่นไงนั่นไงเลขามาแล้ว
เชิญด้านในได้เลยค่ะ
เยวาแกมาที่นี่ได้ไงอ่ะ อย่าบอกนะว่าแกก็มาสมัครงานที่นี่เหมือนกัน
นั่นมันบัตรพนักงานนี่ ว่าแกได้งานที่นี่แล้วเหรอ
ใช่ ฉันได้งานมาสักพักแล้ว
ได้ไงอ่ะฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็ มีคนเขาช่วยฝากให้ฉันมาเป็นเลขาของเขา แกจำวันที่ไปกินเลี้ยงวันนั้นได้ไหมล่ะ เสียดายนะ ฉันอยากช่วยนายหางานทำ แต่ตัวฉันเองฉันยังเอาไม่รอดเลย
ไม่เป็นไรหรอกวา จริงๆฉันก็มีงานอยู่แล้ว
งานอะไรเหรอ
ถ้าฉันบอกว่าฉันเป็นเจ้าของบริษัทล่ะ แกจะเชื่อฉันไหม
โธ่ปีเตอร์ เจ้าของบริษัทที่ไหนเขาแต่งตัวมานั่งกินข้าวข้างถนนกันล่ะ อย่ามาอำฉันเลย
ก็ฉันรู้มาว่าพวกแกตกงาน ฉันก็เลยไม่อยากแต่งตัวดี
เราที่ไปหาอะไรกินข้างถนนล่ะ
ก็ฉันจะช่วยให้งานทั้ง3คนก็ไม่ไหว เลยปลอมตัวมานี่ไง
เฮ้ยปีเตอร์ ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ เอาจริงๆ แกเป็นใคร แล้วแกทำงานอะไรกันแน่
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเป็นเจ้าของบริษัท แกไปทำงานกับฉันนะวา
จริงๆเหรอเยวา
จริงสิ ทุกอย่างที่วาพูดคือความจริง
ปีเตอร์งั้นนายก็ให้งานพวกฉันได้ใช่ไหม
ที่พวกฉันดูถูกนายวันนั้นฉันขอโทษนะงั้นนายช่วยเราแบบที่ช่วยเยวาได้ใช่ไหม
เสียใจด้วยนะ การตอบแทนมีให้ได้แค่คนที่เห็นค่าเราในวันที่ลำบาก ฉันคงให้งานพวกเธอไม่ได้หรอก
วาแกช่วยพูดอะไรหน่อยสิถ้าพวกฉันไม่ได้งานพวกฉันแย่แน่
ใช่ใช่ พวกเราเป็นเพื่อนกันไง แกต้องช่วยพวกฉันนะ
จำไว้นะ เพื่อนกันมันต้องคอยดูแล ทั้งตอนที่ลำบากและไม่ลำบาก แต่พวกแกพอเห็นใครตกต่ำก็ไปตัดขาด ดูถูกความเป็นเพื่อน ฉันช่วยเหลืออะไรไม่ได้หรอก พวกแกกลับไปเถอะ ไปเถอะปีเตอร์ วันนี้มีประชุมผู้ถือหุ้นใหม่
อืม
เดี๋ยวก่อนสิว่าปีเตอร์ ไอ้พวกเราไม่ได้งานแล้ว แล้วแบบนี้เราจะหาเงินจากที่ไหนแล้วเนี่ย
โอ๊ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันโอ๊ย
โอ้ยฉันไม่น่าทำกับปีเตอร์แบบนั้นเลย
ฉันก็ด้วย
สวัสดีค่ะแม่ มาแล้วเหรอ รู้ไหมว่าครูเขาเรียกแม่ไปรับทราบพฤติกรรมแก แม่ส่งให้แกไปเรียน แล้วทำไมแกไม่เรียนฮะ แกหายไปไหนมา รู้ไหมว่าแม่
โอ๊ยแม่ แม่จะเลิกบ่นได้หรือยังบ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้
อ้าว แล้วนั่นแกจะไปไหนอีก
ไปไหนก็ได้ที่หนูไม่ต้องโดนบ่น
ฟ้า ยายฟ้า เฮ้ย
ฟ้าไม่เข้าใจเลยทำไมแม่ต้องคอยบ่นฟ้าด้วยนี่ฟ้าก็โตแล้วนะพี่ปีเตอร์
โอ้โอ้ ไม่เป็นไรนะ ถึงแม่จะไม่เข้าใจ แต่ว่าพี่เข้าใจฟ้านะ
ก็คงจะมีแต่พี่ปีเตอร์นี่แหละค่ะที่เข้าใจฟ้า ขอบคุณนะคะ
เออ พี่ว่า พี่จะกลับไปทำงานที่บ้านแล้วนะ คุณพ่อคุณแม่ท่านอยากให้พี่ไปช่วยธุรกิจน่ะ พี่ก็เลยอยากชวนฟ้าไปอยู่ด้วย ฟ้าสนใจอยากไปอยู่กับพี่ไหม
ที่บ้านเกิดพี่เหรอคะ
ใช่ พี่เป็นลูกคนเดียวก็ต้องไปสืบทอดธุรกิจน่ะ
อ๋อ ยังไง ฟ้าขอกลับไปคิดดูก่อนแล้วกันนะคะ
ได้สิ ถ้าฟ้าอยากไปอยู่กับพี่ ฟ้าบอกพี่ได้ทันทีเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปรับ
ได้ค่ะพี่ปีเตอร์
นี่แกจะไปไหน
หนูจะไปอยู่กับแฟนหนู
แกจะไปอยู่ได้ยังไง แกยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย
แม่ไม่ต้องห่วงหนูดูแลตัวเองได้แล้ว
ฟ้าไม่ได้นะ แม่ไม่ให้ไป
แต่หนูจะไป หนูจะไปทำงาน แล้วอยู่กับพี่ปีเตอร์ หนูไม่อยากอยู่กับแม่
ทำไม ทำไม อยู่กับแม่แล้วมันเป็นยังไงฮะ
อยู่กับแม่ หนูก็ต้องมานั่งขายราดหน้าเหมือนแม่ไง หนูจะหางานที่ดีกว่า และมีอนาคตที่ดีกับแฟนหนู
แกนี่มันโง่จริงๆ จะโดนมันหลอกเอา ยังไม่รู้ตัวอีก
พี่ปีเตอร์เขาไม่ได้หลอกหนู เขารักหนู หนูจะไปอยู่กับเขา
ไม่ได้ ยังไงแม่ก็ไม่ให้แกไป
เสร็จแล้วยังฟ้า เดี๋ยวตกเครื่องนะ
จะพาลูกฉันไปไหน ลูกฉันยังเรียนไม่จบเลย
ฟ้าเขาไม่อยากเรียนแล้วครับแม่ เขาอยากไปอยู่กับผม
แต่ฉันไม่ให้ไป แกไม่มีสิทธิ์พาลูกฉันไปไหนทั้งนั้น
มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ผมไม่รู้ ผมรู้แต่ว่า ฟ้าเขาอยากไปอยู่กับผม
พอเถอะค่ะแม่ ยังไงหนูก็จะไปอยู่กับพี่ปีเตอร์
ฟ้า แต่หนูยังเรียนไม่จบเลยนะลูก อยู่กับแม่ก่อนเถอะนะ
จะไปกันได้หรือยังฟ้า
ค่ะค่ะ ไปแล้วค่ะ
ฟ้า อย่าไปเลยนะ เชื่อแม่เถอะ หนูยังเด็ก หนูไม่ทันคนหรอกลูก
หนูโตแล้วแม่ ปล่อยหนู
ฟ้า
ไปค่ะพี่ปีเตอร์ ฟ้าพร้อมแล้ว
ไปครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะแม่
ฟ้า ลูก โอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ
แม่จ๋า
ฟ้า ลูก
แม่จ๋า หนูกลับมาแล้ว
ฟ้า
หนูขอโทษที่ไม่เชื่อคำพูดแม่ พี่ปีเตอร์มันหลอกหนู แล้วมันก็ทิ้งหนูไปแล้ว แถม
ไม่ต้องพูดแล้วลูก แม่เข้าใจ แม่ให้อภัยหนูนะ
แม่ไม่โกรธหนูเหรอจ๊ะ หนูเป็นลูกที่ไม่ดี หนูขอโทษนะแม่
แม่ไม่โกรธหรอกลูก ไม่เป็นไรนะ อะไรที่มันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไป จำเอาไว้เป็นบทเรียนก็พอนะลูก
จ้ะแม่
ส่วนเรื่องเรียน หนูพร้อมเมื่อไหร่ แล้วก็ค่อยกลับไปเรียนก็ได้ลูก
หนูสำนึกผิดแล้ว ต่อไปนี้ หนูจะเป็นลูกที่ดีของแม่นะจ๊ะ
โถลูก ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร อยู่กับแม่อยู่กับยายนี่แหละนะ เดี๋ยวยายจะดูแลหนูเอง หิวไหมลูก เดี๋ยวแม่ทำราดหน้าให้กินนะ
หิวจ้ะ หนูคิดถึงราดหน้าฝีมือแม่ที่สุดเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง